กรกต เกตุแก้วครับ อดีตทหารพรานจู่โจมร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งครับวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาติดตามจากตอนที่แล้วนะครับเรื่อง การรบที่สมรภูมิอีสานใต้นะครับ ซึ่ง หลังจากที่ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยได้ถล่ม ฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในเขตอีสานใต้ที่เราเรียกว่าบ้านทับในนะครับ ซึ่งครั้งนั้นท่านก็คงจะได้ฟังไปแล้วนะครับว่า เราใช้ เอฟ ห้า อี นะมาถล่มแล้วก็เข้าโจมตีจน พื้นที่ฐานที่มั่นสุดท้ายของเขาที่เรียกว่าทับในนี้แตกนะครับเราก็สามารถยึดได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่รอดตายจากการเราเข้าโจมตีครั้งนั้นนะครับก็ได้แตกหนีไปนะครับ แตกหนีไปอยู่ที่เขาเรียกว่าฐานที่มั่นสุดท้ายของเขาก็คือฐานที่มั่น กอเราสมมุติว่าเป็นฐานที่มั่นกอนะครับว่า เราจะสมมุติว่าที่มั่นกอที่มั่นคอที่มั่นคอนะครับแต่อันนี้คือที่มั่นกอที่ยังไม่เข้าตีนะครับเพราะคอที่แตกมาจากบ้านทับในก็ได้ไปรวมกันอยู่ที่ฐานที่มั่นแห่งนี้นะครับซึ่ง ผกคที่หนีมาจากทับในทั้งหมดนะครับที่เราเข้าตีเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็รอดชีวิตมาก็มารวมกันที่นั่นนะครับแล้วก็ ในขณะเดียวกันนะครับ หลังจาก บ้านทับในที่เราเข้าถล่มเพียงห้าวันนะครับ ก็มีเสียงปืนเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างสนั่นหวั่นไหวนะครับในป่าเขตเสิงสางครบุรีอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือ เสียงการปะทะกันอย่างหนักหน่วงรุนแรงที่ เขตงานของกอไก่ที่ผมพูดถึงนี่นะครับ อันเนื่องมาจากว่า ตอนนั้นชกพรานทมินครับเป็นทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัย เป็นส่วนแยกชกพรานทมินนี่ก็ได้ยกกำลังจำนวนหลายกองร้อยนะครับเข้าโจมตี ฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายที่เราเรียกว่าที่มั่นกอนี่เองนะครับ เกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านนะครับตอนนั้นผคต้องสู้สุดชีวิตถือว่าที่มั่นแห่งนี้เป็นฐานที่มั่นที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งสุดท้าย ในเขตงานอีสานใต้นั่นเองนะครับผกคที่แตกมาหลายจุดก็มารวมกันแล้วก็ต่อสู้เพราะว่าฐานที่มั่นแห่งนี้เป็นฐานที่มั่นที่ มั่นคงแข็งแรงอีกแห่งหนึ่งนั่นเองนะครับ การยิงต่อสู้กัน เกิดขึ้นอย่างสนั่นหวั่นไหวเลยครับเพราะว่า ทหารพรานจู่โจมค่ายปองชัยนี้ไปจำนวนมากหลายกองร้อยเลยนะครับ จากชกพรานทมิน ส่วนผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่รวบรวมกำลังได้ก็จำนวนมากเหมือนกันก็ต่อสู้ ขัดขวางอย่างเต็มที่เขาจะไม่ยอมเสีย ที่มั่นสุดท้ายของเขาไปนั่นเองนะครับจึงมีการยิงต่อสู้กันด้วยอาวุธนานาชนิดนะครับ ทหารพรานจู่โจมค่ายปองชัยก็ยิงถล่มด้วยจรวด อาร์ พี จี ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ปืนกลจานปืนอาก้าและปืนคอคอแปดสิบสองมมคอร้อยคอร้อยมมและปรสนะครับพวกเราก็ยิงอัดถล่มกันอย่างรุนแรงนะครับผกคเองก็ เขาก็สู้นะครับสู้สุดชีวิตเลยเรียกว่าสู้แบบถวายชีวิตเพราะว่ามันเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของเขาแล้วนั่นเองนะครับตอนนั้นเสียงปืนเสียงระเบิดก็ดังกึกก้องทั่วป่าคอนบุรีเลยนะครับตอนนั้น ซึ่ง มันเป็นธรรมดานะครับเพราะว่าเมื่อเขาถูกเข้าโจมตีแบบนั้น เขาไม่มีที่จะไปอีกแล้วนะครับเพราะว่าเป็นมั่นสุดท้ายที่แข็งแกร่ง เขาจะต้องสู้ให้ได้นานที่สุดนะครับแบบว่า สู้แบบถวายชีวิตว่างั้นนะครับ การปะทะกันผ่านไปประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับ ในที่สุดนะครับเสียงปืนก็ค่อยๆเงียบลงนะครับค่อยๆเบาลงเบาลง และก็จะในที่สุดเสียงปืนก็หายไป นั่นคือเสียงปืนของฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ ทางฝ่ายทหารพรานของเราก็ยิงเคลียร์ อัดเข้าไปที่ฐานอย่างหนักหน่วงรุนแรงด้วยอาวุธนานาชนิดที่มีนะครับ ยิงอยู่ประมาณ สี่ห้า นาทีหลังจากที่เสียงปืนข้าศึกสงบเราก็หยุดยิงนะครับ จากการปะทะกันชั่วโมงกว่าๆวันนั้นนะครับ ปรากฏว่า ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ของเราก็ได้หนีไปอีกเช่นเคยนะครับ เขาไม่อาจที่จะต้านทานการบุกอย่างบ้าระห่ำของ ทหารพรานจู่โจมจากชกพรานทมิฬได้นะครับ การปะทะกัน แม้ว่าจะใช้เวลาไม่นานนักเพียงชั่วโมงเศษๆนะครับ ผู้ก่อการร้ายก็หนีไป จากผลการปะทะในครั้งนี้นะครับ หลังจากเสียงปืนสงบแล้วพวกเราก็ก็สำรวจความเสียหายของฝ่ายเรานะครับ ว่ามีใครเป็นอะไรบ้างมีใครบาดเจ็บพิการหรือว่าเสียชีวิตบ้างจากการยิงกันอย่าง หูดับตับไหม้ในหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านไปนะชั่วโมงกว่าๆที่ผ่านไปนะครับปรากฏว่านะครับ ทหารพรานสุรพล ปราณทหารพรานสุรพลปานพรหม จากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าสามนะครับ ถูกยิงที่เข่าซ้าย และก็ สะเบ้าอ่าที่เข่าเข่าเขาเรียกว่าสะบ้าเนาะสะบ้าเนี่ย สะบ้าข้างซ้ายนะของขาเขานี่แตกนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือทหารพรานชาญประเสริฐ จากกองร้อยเก้าหกแปดก็ถูกยิงที่แขนขวานะครับ อีกคนหนึ่งก็คือทหารพรานชูชัยเชื้ออาสา จากกองร้อยเก้าหกแปดนะครับก็ถูกสะเก็ดระเบิด หลายแห่งด้วยกันในร่างกายนะครับก็ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ เราก็ต้องหาทางส่งกลับ นะครับเมื่อมีคนเจ็บคน ได้รับบาดเจ็บอย่างนี้แล้วก็ส่งกลับแต่ว่าถือว่าการเข้าตีฐานที่มั่น ที่งานกอของผกคครั้งนี้ เราได้รับความสำเร็จนะครับถือว่าสำเร็จเราบาดเจ็บไม่กี่คนเองนะครับส่วนผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เราก็ไม่มีศพนะครับแต่เราเห็นรอยเลือดนะครับเห็นรอยเลือด เพราะเราถล่มหนักมากคาดว่าผู้ก่อการร้ายคงจะเสียชีวิต และก็ได้รับบาดเจ็บจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะครับ หลังจากเรายึดฐานได้เรียบร้อยแล้วก็ตั้งฐานอยู่ที่นั้นนะครับรักษาพื้นที่อยู่นะครับ ในวันต่อมานะครับ ต่อมาอีกวันหนึ่งนะครับ ทางกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกศูนย์และกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกเอี่ยวหรือว่าเก้าหกหนึ่งนะครับ ก็ได้สนธิกำลังกันทั้งหมด สามสิบหกนายนะครับเพื่อออกไล่ล่าผกค ที่หนีไปนะครับเราคาดว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ที่เราเข้าตีวันนี้เขาคงหนีไปที่ พิกัดแทงโกอัลฟาศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดสี่สี่ หรือว่า ที เอ ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดสี่สี่ นั่นเองนะครับ ครั้งนี้นะครับทหารพราน ทหารพรานบงการ โสสมุทร ก็ถูกสะเก็ดระเบิดนะครับในการที่เราเข้าไปไล่ล่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่พิกัดดังกล่าวก็เกิดการปะทะกันนะครับ เกิดการปะทะกันขึ้นก็ทำให้มีทหารพรานของเรา ได้รับบาดเจ็บก็คือทหารพรานบงบงการ โสสมุทรถูกสะเก็ดบริเวณที่ถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณใบหน้าและก็ที่ขาทั้งสองข้างนะครับก็มีทหารพรานเจริญหอมเทียน ถูกสะเก็ดระเบิดที่หูซ้ายนะครับและก็ที่ใต้คาง นะครับและอีกคนหนึ่งก็คือทหารพรานวินัยคูณดี นี่ก็ถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่ดวงตานะครับ ทำให้เขาตาของเขาบอดสนิทนะครับ นี่ก็คือทหารพรานจากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกศูนย์นะครับ ซึ่งบริเวณเราเข้าตีนะครับ บริเวณที่เขาที่เราเข้าตีปะทะกันครั้งนี้นะครับ ทางผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขาจะเรียกว่า บี สิบเจ็ด นะครับซึ่งถ้าดูในบันทึกของกองทัพ เขาก็คงจะมีอยู่นะครับกองทัพก็คงจะบันทึกไว้ว่าเขตงาน A เขตงาน B อันนี้คือเขตงาน บี สิบเจ็ด นะครับ ก็อันนี้เป็นภาษาทางทางทหารนะครับทางราชการนะครับ ซึ่งเป็นฐานที่มั่นที่ใหญ่และแข็งแรงมากนะครับสำหรับเขตงาน B ที่เราเข้าตีครั้งนี้นะครับ ในเขตงานอีสานใต้ของเรานี่แหละ เพราะว่าในฐานแห่งนี้หลังจากที่เรายึดได้นะครับ เราก็ยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับการรบเกี่ยวกับการทำสงครามการกองโจรนะครับเราก็ยึดได้มากมายนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับผมจะพาย้อนไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะว่าทหารพรานจู่โจมค่ายของชัยขึ้นปฏิบัติการครั้งนั้นมันหลายกองร้อยนะครับทั้งหมด สี่ส่วนแยกนะส่วนแยกหนึ่งก็ สามกองร้อยถึงหกกองร้อยนะครับแต่ละกองแต่ละชอยอ หรือว่าส่วนแยกนะครับก็เข้าตีกันแต่ละจุดละจุดกวาดล้างเต็มผืนป่านะครับ ป่าอันกว้างใหญ่ เขตเสิงสางคอนบุรีมาถึงเขาใหญ่พวกเราก็เข้ากวาดล้างโจมตีตามพิกัดต่างๆที่เรามีนะครับ ก็ย้อนไปดูอีกด้านหนึ่งของกองร้อยทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยตอน จุดนี้ก็มีกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่ศูนย์กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่แปด และกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าสองนะครับจุดนี้ก็มีการปะทะกันนะครับปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เขาเข้าออกกวาดล้างนะครับ ซึ่ง การปะทะกันครั้งนี้ก็อยู่ในพิกัดแทงโกอัลฟา ศูนย์สี่สี่เจ็ดสี่สองหรือว่า ที เอ ศูนย์สี่สี่เจ็ดสี่สองนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าทหารเขาดูในพิกัดในแผนที่เขาก็จะรู้ว่า เป็นจุดไหนนะครับแต่พวกเราเป็นประชาชนเราไม่เราไม่มีแผนที่ยุทธการ เราก็ไม่รู้แต่ผมก็เลยนำมาเล่าเป็นภาษา ทางทหารให้ฟังนะครับ ครั้งนี้นะครับมีการปะทะกันยาวนาน ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เสียงปืนเสียงระเบิดจึงเงียบไปนะครับมันก็เป็นธรรมดาเองนะครับเพราะว่า ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขาก็ หนีไปเช่นเคยนะครับเพราะว่าเขาไม่อาจจะต้านทานการบุกอย่างบ้าระห่ำของ ทหารพรานจู่โจมจากปักธงชัยได้นะครับซึ่งครั้งนี้ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเข้าโจมตีถึงสามกองร้อยนะครับก็มีกองร้อยเก้าสี่ศูนย์กองร้อยเก้าสี่แปดและกองร้อยเก้าห้าสองนะครับ ก็เข้าตะลุมบอลกัน เพียงชั่วโมงเศษๆแค่นั้นเอง ฐานผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ในพิกัดดังกล่าวก็แตกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็หนีไปอีกเช่นเคยนะครับ ผลการปะทะครั้งนี้นะ ทำให้มีทหารพรานของเรา ได้รับบาดเจ็บสองนายแล้วก็มีสุนัขสงคราม สุนัขสงครามของทหารหลักที่เขาร่วมปฏิบัติการนะครับ ก็เสียชีวิตไปหนึ่งตัวนะครับ คนทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บก็คือทหารพรานไพลินวงเดือนจากกองร้อยเก้าสี่แปดนะครับก็ได้รับบาดเจ็บ ทหารพรานเสถียร แน่น แน่นอุดรนะครับ ซึ่ง คนนี้ผิดจุดนะครับคนนี้ไม่ใช่ทหารพรานนะครับคนนี้เป็น เป็นทหาร เป็นผู้บังคับหน่วยของชุดตรวจทุ่นระเบิดนะครับท่านก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับถูกสะเก็ดระเบิดนะครับ และ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นสุนัขสงครามนะครับก็เรียกว่า ชื่อชื่อของเขาก็คือชื่อ อาโกนะครับอาโกเป็นสุนัขสงครามตรวจทุ่นระเบิดนะครับ ตัวนี้ก็ถูกระเบิดนะครับเละทั้งล่างเลยครับแทบจำไม่ได้นะครับเละหมดเลยถูกสะเก็ดระเบิดไอ้ถูกระเบิดนะครับขณะที่เข้า เข้าโจมตีเขาก็ออกออกหน้านะครับเพื่อที่จะกวาดหาทุ่นระเบิดเพราะว่ารอบๆฐานของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาจะวางระเบิดไว้เต็มเพื่อป้องกันการเข้าตีนั่นเองนะครับ ผลงานการเข้าโจมตีในพิกัดดังกล่าวเราก็สามารถยึด ฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายได้เรียบร้อยนะครับ และก็เราก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังที่ผมเล่ามาก็คือสองนายและก็ สุนัขสงครามของเราก็เสียชีวิตไปหนึ่งนายนะครับไปหนึ่งตัวนะครับ ในเช้าวันต่อมานะครับทหารพรานจู่โจม ทั้งสามกองร้อยก็ได้จัดกำลังชุดผสมนะครับทั้งหมด กองร้อยและชุดกองร้อยละสิบสองนายก็รวมกันเป็นสามสิบหกนายนะครับ บุกเข้าโจมตีที่หมายของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ตามพิกัดแทงโก้อัลฟา ศูนย์สามห้าเจ็ดห้าศูนย์หรือว่า ที เอ ศูนย์สามห้าเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ในสมรภูมินี้นะก็มีการปะทะกันดุเดือดมากนะครับในพิกัดที่ผมพูดถึงเนี่ย ปะทะกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านเลยนะครับ ทหารพรานของเราก็ไล่ล่า เรียกว่าผอคอตรงนี้แตกกระจายกันนะ ด้วยกำลัง ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่มีกำลังที่ไม่มากนะครับส่วนทหารพรานเรามีถึงสามสิบหกคนหรือว่าสามสิบหกนาย เมื่อได้โอกาสก็ไล่ล่ากันเหมือนในหนังเลยครับอันนี้คือจากการบันทึกเรื่องราวจริงๆนะครับ เหมือนในหนังสงครามเลยผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็ สู้ไม่ได้ก็หนีนะครับหนีไปพวกเราก็ตามไล่ล่านะครับ เพราะว่าตอนนั้นน่ะในจุดนี้มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อยู่เพียงยี่สิบคนเท่านั้นเองนะครับส่วนทหารพรานของเรามีถึงสามสิบหกคนนะครับ ผู้ก่อการร้ายถูกยิงตายไป จำนวนมากนะครับเหลือเพียง สามสี่ คนเท่านั้นที่หนีพยายามหนีนะครับเขาต้องหนีสุดชีวิตเลยตอนนั้นนะครับ โดยผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ของเราเนี่ยก็หนีไปตามสันเขา ตามสันเขานะครับ ทหารพรานจู่โจมค่ายผมก็ไล่ล่าไม่ลดละนะครับ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์สู้ไม่ได้เขาจึงวิ่งย้อนนะครับ วิ่งย้อนไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับทิศตะวันตกเฉียงเหนือเขาวิ่งย้อนไป <coughs> ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เมื่อวิ่งวิ่ง หนีไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับเขาก็ได้วาง ระเบิดเคโมแบบแสวงเครื่องไว้นะครับ ทหารพรานของเราก็มีจำนวนมากกว่าก็ได้ใจนะครับเขาหนีไปก็ไล่ล่า <laughs> ตามไปนะครับ ขณะที่ตามไปนะครับบนสันเขาบนบนบนไอ้ไหล่เขาเขาเรียกว่าอะไรนะเนินเขาตามสันเขานะครับ เราก็วิ่งตามไล่ไป พอไปถึงตรงกลางนะครับตรงตรงกลางเขาเสียงระเบิด ก็ระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงเลยดังตูมนะครับ มันคือเสียงระเบิดแสวงเครื่องเป็นระเบิดเคโมแสวงเครื่อง ที่ทางผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ดักไว้นะครับ ซึ่งเขามีเพียง สามสี่ คนนะครับเขาจวนตัวก็ดักระเบิดไว้และเขาเขาไม่หนีไปไหนนะครับ เขาดักไว้แล้วก็ลากสาย รอกดเขาคิดว่ายังไงพวกเราก็ต้องตามไปแน่ๆ นะครับ ด้วยอำนาจการทำลายอย่างมากมายของระเบิดแสวงเครื่องแบบเคโม ทำให้ทหารพรานของเราทั้งสามสิบหกคนที่ลุกไล่ตามไปนี้ หยุดชะงักเลยนะครับ ร่วงเป็นใบไม้เลยตอนนั้นนะ <laughs> ถูกระเบิดเคโมลูกนี้กดมาตู้มเนี่ยพวกเราเนี่ย ร่วงปานใบไม้บานปานใบไม้เลยนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ ซึ่งเราจะเจอบ่อยๆนะครับ สำหรับผู้ที่คิดว่าจะติดตาม ลุกไล่เมื่อข้าศึกเสียเปรียบนี้มันเราต้องมีบทเรียนนะครับเราต้องมาปรับ เพราะว่ามันเป็นยุทธวิธีการต่อสู้ ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เราอย่าได้ใจอย่าได้ติดตามไปแบบนั้นนะครับ ครั้งนี้มันก็เป็นบทเรียนของทหารพรานจู่โจมค่ายพงชัยนะครับที่ ลุกไล่ติดตามไปเขาก็วางระเบิดแล้วก็ลากสายก็รอกดระเบิด จากระเบิดเคโมลูกนั้นนะครับ ทำให้ มีทหารพรานของเราที่ลุกไล่ไปเนี่ย ได้รับบาดเจ็บนะครับ ได้รับบาดเจ็บถึงเจ็ดนายด้วยกันนะครับ ดังที่ผมจะเอ่ยชื่อดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งก็คือทหารพรานจำปา จำปาทวงกระโทกนะครับจากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่แปดนั่นเองนะครับ สองก็ทหารพรานมนัสพวงทองจากกองร้อยเก้าสี่แปด สามทหารพรานวิเชียร ทิพทิพวันนะครับ จากกองร้อยเก้าสี่แปดสี่ทหารพรานประยุทธ์หมายเจริญจากกองร้อยเก้าสี่แปดห้า ทหารพรานสวัสดิ์ พิรอดพิรอดรำนะครับเป็นคนบุรีรัมย์แน่ๆคนนี้นะครับก็จากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่แปดนั่นเองนะครับ หก ทหารพราน บัวพิน ตะทา จากกองร้อยเก้าสี่แปด เจ็ด ทหารพรานปรุง ผาลัง อันนี้จากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่ศูนย์ นะครับอันนี้แหละครับคือการรบในสนามรบในอดีตการที่เราจะลุกไล่ติดตามไปแบบ คิดว่าตัวเองได้เปรียบ มันอันตรายนะครับไม่ว่าเขาว่าเรานะครับเราก็ต้องศึกษานะครับศึกษายุทธวิธีของเขานะครับ ก็ดังดังที่เคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นมาหลายครั้งที่เราติดตามไปนะครับ ถ้าเราลุกไล่ติดตามไปตามเส้นทางเราต้องเจอระเบิดที่เขาดักวางไว้แน่นอนนะครับ นั่นคือยุทธวิธีการ การรบนะครับก็เป็นบทเรียนของเราที่ครั้งนี้ทหารพรานจู่โจมของเรา จากค่ายปักธงชัยเสียได้รับบาดเจ็บถึงเจ็ดนายด้วยกันนะครับก็ทำให้ทหารพรานของเรานี่ต้อง หยุดนะครับหยุดชะงักเลยตอนนั้น ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ ที่ยังเหลืออยู่เพียงสี่นายนี้สี่คนนี้ก็เอาตัวรอดหนีไปได้หลังจากที่เขากดระเบิดใส่เราแล้วนะครับ ซึ่งผกคที่เหลือเนี่ยครับ เขาไม่ได้ยอมแพ้นะครับ ตามจริงๆแล้ว ช่วงนั้นก็จะมีคำสั่งที่ หกสิบหกทับสองห้าสองสาม เพื่อให้ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เข้ามามอบตัวเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย โดยทางรัฐบาลไทยนี่จะไม่ ไม่เอาความผิดนะครับแถมยังจะมีการดูแลอย่างดีด้วยนะครับมีการให้ที่ทำที่ทางทำกินนะครับมีเงินให้ก้อนหนึ่งนะครับคนละสองแสนกว่าบาท ดังที่เขาเพิ่งแจกไปเสร็จในยุครัฐบาลชุดนี้ชุดนี้แหละครับ นั่นก็คือ นโยบายที่ หกสิบหกทับสองห้าสองสาม นะครับที่ไม่เอาผิด กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เข้ามามอบตัวเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับ แต่ผกคที่เหลือนี่ครับ เขาไม่ได้เข้ามามอบตัวนะครับตอนนั้น เขาก็ ไปรวมกำลังกันนะครับกับกำลังส่วนที่เหลือนะครับ รวมกำลังกันแล้วก็เข้าตี เข้าตีทหารพรานที่สังกัดชกพรานทมิฬนะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่นั้นแหละนะครับ เหตุการณ์จะดูเดือดเลือดพล่านแบบไหนยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายก็แล้วกันนะครับตอนสุดท้ายเป็นการปิดเขตงานผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขตอีสานใต้ และก็ คอมมิวนิสต์ก็หมดไปจาก อีสานใต้ตั้งแต่ครั้งนั้นเป็นต้นมานะครับเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าเป็นตอนสุดท้าย ซึ่งผอคอทั้งหมดที่ไม่ได้ยอมมอบตัวเนี่ยเขาไปรวมตัวกันและเข้าตีฐานทหารพราน เหตุการณ์จะดูเดือดเลือดพล่านแค่ไหนยังไง ก็ติดตามได้นะครับติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็ขอฝากฝากด้วยนะครับฝากหนังสือที่ผมเขียนทั้งหมดแปดเล่มแปดสมรภูมิมีภาพประกอบเรียบร้อยยังไงก็ติดต่อมานะครับตามเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สอง ห้า สาม แปด สาม เก้า นะครับ แล้วก็เสื้อนะครับเสื้อที่ผมทำรำลึกถึง วีรกรรม ที่ช่องบกแล้วก็ที่ช่องพระพไลนะครับที่ผมลงคลิปไปก่อนนี้คลิปหนึ่งวันนี้เองนะครับ ยังไงก็ช่วยอุดหนุน ด้วยก็แล้วกันนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุก ครับ